สวัสดีค่ะ วันนี้บริเวณตอนบนของไทยจะเริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะคะ ขณะที่ภาคใต้ยังคงเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก เก้า จังหวัดค่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่าตอนนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียจะเคลื่อนเข้าปกคลุมทางด้านของช่องแคบมะละกา และทะเลอันดามันตอนล่างในช่วงของวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมทางด้านของอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ จึงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะคะ ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติค่ะ ก็เตือนเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นฉับพลัน และน้ำล้นตลิ่งค่ะ โดยวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีความเสี่ยงที่แม่น้ำชุมพรค่ะ นอกจากนี้ยังเสี่ยงที่คลองหลังสวน แม่น้ำตาปี แม่น้ำพุมดวง แม่น้ำตะกั่วป่า แม่น้ำปากพนัง แม่น้ำตรัง คลองชะอวด แม่น้ำสายบุรี แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำบางนารา แม่น้ำโกลกค่ะส่วนวันที่ สิบสอง ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ตอนบนของไทยค่ะ ก็จะมีอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เตือนว่าอุณหภูมิจะลดลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคอีสานค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นและมีหมอก มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ โดยเฉพาะตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานนะคะ มีอากาศเย็นมีหมอก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ภาคกลางค่ะ มีหมอก มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีหมอกกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูงมากกว่า สองถึงสาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ จากวันนี้ไปจนถึงวันจันทร์จะมีเมฆบางส่วนค่ะ ขณะที่กลางสัปดาห์เป็นต้นไปจะเริ่มมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดราวๆ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ